นี่เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถกระบะหักหลบรถจักรยานยนต์ที่หน้าวัดสำโรงพลัน
กอ สองสองสามหนึ่งอุดรธานี
ในพื้นที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษก่อนจะพุ่งประชาชนพุ่งชนประชาชนที่มาเที่ยวงานมหรสพฉลองบุญกฐินทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ แปด คน บาดเจ็บ สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส หนึ่ง คนค่ะ หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลและเคลื่อนย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุออกจากพื้นที่ ร้อยตำรวจเอกนพดลอินทองพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไพรบึงระบุว่าหลังเกิดเหตุได้ควบคุมตัวนายเกียรติศักดิ์เที่ยงตรงคนขับรถกระบะพบว่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
กอ สองสองสามหนึ่งอุดรธานี
ก่อนจะนำตัวไปตรวจวัดแอลกอฮอล์พบว่ามีค่าสูงถึง สองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จึงนำตัวไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดี ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าขณะที่เกิดเหตุเห็นรถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูงก่อนจะพยายามแซงรถอีกหนึ่งคันแต่ว่าแซงไม่พ้นค่ะจึงหักหลบรถจักรยานยนต์ที่สวนมาก่อนที่จะไปพุ่งชนรถและประชาชนที่มาเที่ยวงานกฐินจนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
กอ สองสองสามหนึ่งอุดรธานี
ในวันนี้ญาติและชาวบ้านบางส่วนมารอติดต่อขอรับศพผู้เสียชีวิตเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะซึ่งบางคนยังไม่ทราบชื่อนะคะเพราะว่าต้องรอให้ญาติมายืนยัน สำหรับประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตสะสมจากอุบัติเหตุทางถนนมากถึงปีละเกือบ สองหมื่น คนมากถึงร้อยละแปดสิบเอ็ดค่ะเป็นอุบัติเหตุจากการขับขี่หรือว่าโดยสารรถจักรยานยนต์และนับว่าเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของโลกหรือว่าคิดเป็นรายชั่วโมงเฉลี่ยชั่วโมงละสองคนนะคะที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ